ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ งานเข้าแล้ว <laughs> จะมาโรงเรียนกับพี่พลอยแล้ว โอ้โห เราก็กลับไปแล้วก็มาใหม่ไงลูก เดี๋ยวเบ๊จะพาไปเล่นที่ศูนย์เด็กไงมีเพื่อนเยอะเลย ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาให้แต่เล็กเด็กอะไรนะนักเรียนโต มินน่ะนักเรียน เด็กเล็กอ่ะเขาให้ไปโรงเรียนที่วัด
ให้โรงเรียนวัด
ให้โรงเรียนวัด ไหนใครจะไปโรงเรียนวัด
น้องมินอ่ะ น้องมินเป็นเด็ก
น้องมินเป็นเด็ก
พลอย เป็นขึ้นได้นะ
ฮะเป็นอะไรนะ
เป็นขึ้นได้
เป็นเพื่อนได้เหรอ โอ้โห เหรอ
เด็กต้องใส่
อันนี้นะคะโรงเรียนนี้แล้วใช่ไหม อนุบาล2แล้วใช่ไหม
โอ้ย
อยากจะมา
อยากมาโรงเรียนกับพี่พลอย วิ่งแล้ว รอพี่พลอยหน่อย มาบายบายแล้ว งานเข้าแล้วอ้วนเอ้ย <laughs> มาส่งแล้วไม่ยอมกลับนี่อ้วนเอ้ย <laughs> โอ้โห หนูจะไปโรงเรียนมันบายบายหนูจะไปไหนจะไปโรงเรียน โอ้โหวิ่งเต้นเลย พี่เบนซ์ โอ้โหเอ้าท่านที่ไปซื้อสิเลยซื้ออันเพื่อนก่อนแล้วบอก ตรงไหนเพื่อน
วันนี้ไม่มีใครขายแบบปิ้งเป็นปิ้งเลย
เขาไม่ขายวันนี้สงสัยเขามีธุระจะไปมั้ง ก็เลยไม่ได้ขาย ดูมินน้อย เฮ้ยยิ้มได้เลย <laughs> ว่าเราได้มาโรงเรียน <laughs> มินจะมาโรงเรียนเหรอ เขารับเหรอ
เด็กคนอื่นอยากอยู่บ้านเด็กนี้อยากไปโรงเรียน
เขาอยากโรงเรียน ไหนคุณครู
หนูข้างใน
คุณครูอยู่ข้างใน
แต่ไม่ชอบสวัสดีเลยคุณฟังสวัสดีค่ะคุณครู น้ำอะไรป้าได้ด้วย
อ่ะไปเล่นของเล่นไปสักแป๊บ ไม่งั้นไม่ยอมกลับแล้วนี่ ไป คุณครูมาแล้ว <laughs> โอเคไปคุณครูมาแล้ว นี่มันเปียกนะลูก หมอกยังไม่แห้งเลย หมอกยังไม่แห้งเลยลูก แม่มันเปียกหมดเลยนะทุกอย่างเลย เปียกเห็นไหมนี่น้ำเป็นน้ำนี่ ยัง เห็นไหมเป็นน้ำเลยนี่เห็นไหมนี่โอ้หมอกลงเยอะมากเลยมันต้องแดดส่องก่อน ไรเดอร์ก็เปียกเหมือนกันนะดูดิจับดูดิ ไปจับดูนะดิสวยๆก่อนให้มันแห้งแล้วค่อยมาเล่น ไปจับดูดินะไม่เชื่อนะจับดู จับดูเลย เชื่อให้คนอื่นจับ จับเร็วลูกเขาไม่เฮิน
ไปเลย ไปเลย ไปขึ้นรถเลย
ไปขึ้นรถเลยบุญน่ะ
ไป
แพ็คเสื้อลังบ่
ไม่ไปไม่ไป
มีใบบ่
ไปเลยไปขึ้นรถ ไม่เห็นก็ไปบ้านนี้
โอ้
อยู่พูนบัดพักหักเขิน
ลูกมีเฮินลูกไม่ได้
ลูกมีหุ่นหล่ะพอคะ
ขนาดยังไม่ได้ซื้อข้าวก็ยังไม่ได้อันเพิ่ม
ไป นี่ส่งลูกหลานไปกทม รถเพื่อนน่ะมันรถอะตำบ่
ก็มีอ่านแล้วก็ออกมาเนาะ
ไปไป
นุ่งโจงนุ่งเจอมา
นั่นเป็นบ่น่ะพอพี่
ไปไหม
กินได้ไหม
ไปไหม
กินนะ
เล่นกับพี่หยองเร็ว
ย้องมึงกับมือบ่
มืออันนี้นี่
เลย
อันนี้น้อย
ขอบคุณค่ะด้วยลูกมือก็ถืออยู่ ขนม
มิวก็มือนะพอบ่อยเต็มมิว
เต็มรถเข้านะถ้าเอากล้องมือละ
ว่า
รถคันนั้นมันน้อยกว่าคันนี้นะเลย
เอาบ้านนาน่ะรถตู้เด้อบักเด้อมาบักอันนี้เด้อบักอันตามเด้อ
จะเลิกกับคุณลูกมันอะไรไปเป็นสีสะเกต
รถเฟ้อนี่นะคืนยังเอามือมา
รถอู่เขา
มีรถมอเตอร์ไซค์
เอาอีบ่นี่นะ
บอก เออเอาบักพี่เอารถมือนำ
โอ้ละเอาโอ้มันก็หมุนหมดไว้คือเก้าวันละ
มาแล้วมาแล้วนะแน่นอนมาแล้ว
บักพี่เอาอัน
ไป
รถไปทำงานนำเด้อ
ไปเรื่อยไปหาเพื่อนนะ
ตลาดตะเลิศนะรถกันเนี่ย
รถมาเด้อ
กี่ไร่มันยังขนาดจะ
เออรถหลายถ้าไม่ได้ก็เด้อตาย5 เดือนบอก
กัน
ต้นน้ำเมื่อน้ำพออยู่บ่ฮะ ไปกับพ่อไหมน่ะ ใช่พ่อหนูหรือใคร ฮะ พ่อหรือพี่นั่นน่ะ
เมื่อบ่อยพอเมื่อ
ฮะ
พี่
เอา พี่เหรอพี่ตั้มบ่ ฮะ โอ้พี่ตั้มพี่ตั้มจะไปหาเงิน
เมื่อแต่ สาวอยู่เนาะ
ลูกเพื่อ ลูกหมกต่ำ
เออเก่งแต่ดี
แล้วนั้นแล้วสมบัติท่านน่ะ
แม่เน่บอก ลูกบักตำแม่เน่บอก
เออ
อีไปเมื่ออยู่บ้านหนองไผ่เด้อ
เขามีซื้อเอาลังเหรออันซื้อเสื้อผ้ามันยังสบาย
ล่างเลยอีอันนี้กระเป๋าอันนี้
ไม่พอถ้าตื่นนอนแล้วบอกบักพี่
หลง
พอถ้ายังไม่ตื่นนอน
ถ้าติ้มห้องกล้องของขวัญมันนั้นไป
ที่ลือ
อันโตกันเอามาติดห้องขวัญมันนั้นนะ
ตักปากติดตามกีดิบ เอา
ฮะ
นั่นนี่
เอเทบอก
เอามาติดเอาพอหน่อยไป
โอ้อาหาเฮ้อหาเฮ้อมันบอกมันไหว
หอมแก้มพ่อก่อนหอมพ่อก็พ่อจะไปแล้วนั่นน่ะ พ่อจะไปแล้วนะ
ไม่แม่นั่นไปเบิ่งหนูแม่นปู้เท่ารักไห้อยู่บ่ปู้น้ำตา โอ้ยแล้วบักจอยจอยเอ้ยมาเด้อ
กิน มันม้วนที่สุดกันแล้วนั้นแล้วจอย
โอ้ยเก่งกดตรงข้ามมันคืน
โอ้ยแล้วมันลูกกันทกกันยะแม่นตันบ้าเรากันเดียวยังอยู่ผู้เดียว
ไปป้าไม้ก็ฝนตกห้ามมันคืน
ว้า เมื่อละเป็นผ่านรถไถเมื่อละเพื่อเลยโอ้ยถ้าไปสไลด์ไปตั้งแต่ขี้เยื่อบ่ตองพี่น้องจอยเอ้ยว่ะ
ตัวนั่นเอง นั่นละชาวเว้าแล้วพอมึงเอง
หมดแล้
หรอมันธรรมชาติมันเห็นมีให้น่ะมีแล้วเหรือ
ว บักจ้อยนะมันให้ได้บักจ้อยบัก
เออแมน เห็นไม่ให้ไม่แล้วเลิงได้
แล้วมันคือฮอดรู้บ่อยโม
ที่เลิกพาเตะหน้ามากมึงเนาะ
ฮะ
ก็เอาลงมาได้ดีกว่าละนุ่มนะ
โอ
อืม
้ ย กินหมดแต่เป็นที่เลิกขอเฮ้อมือฮอนอันเฮินก่อนว่าเนี่ยการเป็นได้
เอามาเพื่อเดียว
เก
ว่าเนี่ย แล้วจังลบมาเอา
มีเอาพอเม็ด
ไม่เอาดอกข่าวไปซื้อกินอัน
โอ้ยบ่าวอีเหยไม่เอานะเลยแล้วก็จะซื้อข้าวด้วยล่ะเงินที่เราเติม
นั้นเชื่อไม่ได้มา
บางเบะนี่มา
น้ำมันรถ
โอ้ยไก่ยาม
มินดู เข้ามาจากไหน โอ้โหคนเล่นของขายมินน้อยเดี๋ยวไปดูดิ ไปดูดิน่ะ หืม ไหน นี่เรียกมันมาสิมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ฮะพ่อว่ามันชื่ออะไรนะ
กาแฟกับเฉาก๊วย
กาแฟกับเฉาก๊วยโอ้
สบายพ่อพี่ไหม
บายบายพ่อจะไปแล้ว
แล้วไม่ไปบ่ฮะกรุงเทพ
<laughs>
นะ
ทำได้ทำได้จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
อ่ะเรียกไปเล่นเรียกไอ้ตัวเล็กไป
หลาย 3-4 เดือน
นี่ของน้องเรียกน้องมาเร็ว
ไปโคกโคกนี่ โคก หนีแม่หนีแม่หนีลาไปให้น้องไป
<laughs> โอ้ อ่ะเรียกน้องมาเรียกน้องมา อ่ะยกไปให้น้องกินเร็วพอแล้วพอแล้ว
ยกไปให้น้องไปยกไปให้น้องเร็วเร็วเร็วไอ้โคกจะกิน
บีบนะมันไม่ถูกนะ เออมันจะกินไหมน่ะอ่ะกินแล้วกินแล้วมิน กินแล้วพอแล้วพอแล้วลูกมันหกไปแล้วนะพอแล้วมันไม่ถูกกระป๋องอ่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ กินแล้วกินแล้ว ของพ่อมาเนี่ยของพ่อมา